ปวดหลังล่างนะครับ ช่วงเอวนะครับ เป็นด้านข้าง บางคนก็เป็นข้างเดียวนะบางคนก็เป็นสองข้างเลย คือกล้ามเนื้อมัดนี้ครับ เขาเกาะบริเวณหลังล่างแล้วก็บริเวณขอบสะโพกกระดูกตรงนี้นะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าปวดเอวข้างใดข้างหนึ่งครับ วิธีการยืดนะครับทำแบบนี้ครับ มีอยู่สองท่า ก็คือท่ายืนกับท่านั่งนะครับ ท่ายืนก็ถ้าสมมุติปวดเอวข้างขวา มือซ้ายนะครับ จับผนังไว้ ขาขวาเนี่ยไพ่ไพ่มาด้านหลังนะครับ บิดมาทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็มือขวาเนี่ยเอี้ยวมาแตะแตะบริเวณผนังนะครับ ก็จะเป็นเป็นการยืดกล้ามเนื้อตรงนี้ครับ กล้ามเนื้อเอวนะครับ หรือกล้ามเนื้อ คิว แอล เรียกสั้นๆนะครับ กล้ามเนื้อ คิว แอล หรือว่า Quadratus lumborum กล้ามเนื้อมันนี้เป็นกันเยอะมากครับ เจอบ่อยเลยครับ กล้ามเนื้อมัดนี้ที่ต้องจัดการแก้ไขนะครับ วิธีการทำก็คือหายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆโน้มไปนะครับ บางคนอาจจะแตะไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกไป ค้างไว้สักสิบวิ เราก็ผ่อนนะครับ ทำประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งนะ แล้วก็ต่อไปท่านั่ง ท่านั่งทำแบบนี้ครับ จะสาธิตให้ดูปวดเอวข้างซ้ายบ้าง ทำยังไง นะครับ ทำมาเสร็จแล้ว มือซ้ายขึ้นมาครับ มือขวาเท้าลงมาอย่างนี้ แล้วก็ทำการยืดแขนออกนะครับ ยืดแขนออกมานี้ อย่าลืมหายใจเข้าครับ หายใจออก โน้มตัวมาครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วผ่อน เราไปฝึกทำกันดูครับ กล้ามเนื้อ ใครที่มีปัญหาปวดเอว ปวดหลังล่างครับ